สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ด้วยพี่น้องสบายดีตอนเช้ามาหอดเมื่อคืนนี้มื้อนี้เดินทางเข้าในเมือง ไปหา FC ด้วยพี่น้องมื้อนี้ FC มายามเนาะก็คือ FC จากน้ำพองฟาร์มโคนมมันเด้พี่น้องที่ว่าเราเคยไปยามเพิ่นเนาะไปซองเถือบ่เด้
สองไปอันนี้ไปละเทื่อหนึ่งประมาณสามเสือสี่เสือบ่
ซองหรือสาม ไปกับบุญมาเทื่อหนึ่งแล้วก็ไปไปเสียอีกเนาะ
เอาไปอีก
นั่นแหละเนาะเพิ่นสิมายามพี่น้องที่จริงเพิ่นสิมายามหลายมื้อหลายแหละแต่ว่าตอนนั้นหั้นพอดีช่วงดูดน้ำนาแซงอะเด้เพิ่นก็เลยรอให้ทิพย์แล้วธุระก่อนแล้วเพิ่นก็สิเดินทางมาพอดีมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เพิ่นเดินทางมานี่แหละพี่น้องตื่นเต้นเนาะ FC สิได้มาเห็นบ้าน <laughs> พาโอ้ยยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวเนาะสองช่วงนี้แล้วทิพย์มื้อนี้ทิพย์ก็บ่ได้มาคนเดียวเด้นี่เบิ่งดูมีไผมานำแหน่
ไม่ ตะเอ๋วะ
สบายดีสบายดีกันลูกอ้าวมันยิ้มมันเกินอ่ะสวัสดีกันสวัสดีค่ะก่อนเลยอ่ะภาษาป่าบ่พาไปขึ้นยนต์นะ
น้องอ้วนเพิ่นหายอยากไปนำเฮ็ดจังได๋ป้าบอกสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนภาษาบ่ได้ขึ้นยนต์
บ่ซั่นป้าสิจอดรถได้นี่
อีหล่ะ
อ่ะ
จะขึ้นยนต์
สวัสดีค่ะก่อนอีหล่ะสิขึ้นยนต์นะสวัสดีค่ะก่อนได้ไหมค่ะสิขึ้นยนต์
สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะงามๆว้าวก่อนเอาไปอีหล่ะเฮ็ดคลิปเด้เออสบายดีเออสบายดี
เออสบายดีฮะสบายดีก็ได้
อันนี้ได้ลูก นิ้วมาสบายดี
แหน่อยากไปยุ่นนะ
ลูกดีๆลูกดีๆเวน
อ่ะสบายดีไหมอ่ะสบายดีสบายดีบัดนี้ล่ะสบายดีบัดนี้ไม่
บัง <laughs>
เก่งหลาย
พาหลานมาหาเพิ่นนำมื้อนี้พี่น้อง
ยังเอาไปสบายดี <laughs> ยังเอาเนี่ยเนาะ เปิดคลิปมาตอนนี้แต่ให้ทางตัวนี้ตลอด
เออ
จะสักเกมมั้งไหม
<laughs> พอดีเปิดแล้วแล้วก็ฮอดนี่เด้ ตอนนี้กำลังเดินทางอีกเจ็ดสิบแปดกิโล FC มาฮอดสิฮอดด่านละยี่สิบกิโล แต่ว่าเพิ่นยังสิมาเฮ็ดเอกสารอยู่ตอนนี้เดินทางมาฮอดด่านแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิให้เด็กน้อยพาอยู่ฝากนี่แล้วเราก็เอาข้ามไป
เนยปะนางไปใช้เนยปะนางไปใช้ปะนางไปใช้ลูกฮะ
นั่งก็ว่าเอาก็ทับ
ไปเอายังเกาะ
นั่งก็ว่าเอาไปทับ
โอ้ปะนางป้าไว้ให้ถ่ายคลิปอีลาอยู่พี่ปะนางไปใช้เกาะ
ไปปะ
ไปป้าป้าไปใช้
ปะอ้าว
เอายังปะนางยังไปหับแขกขึ้นนะปะนางมาเด้อปะนางยังไปหับแขกถ่าก่อนเด้อลูกเด้อกันแนมหาป่าแนมป่าก็มาลูก
นั่งไปไหน
ฮะ
นั่งไปไหนนั่งไปไหน
ปะนางไปหับแขกจนนะปะนางก็มาลูกยื่นถานางถาเดี๋ยวปะนางเข้ามาเขาเดียวโอเคปะถาเขาเด้อ มาแต่เข้าห้องน้ำเนาะเติมพลัง ระหว่างทาเด็กๆกะหิว <laughs> พอดีว่าแม่ถือขนม ถืออาทิตย์มาเมื่อวาน ของไผนะ ของเอื้อยว่าเอ้าอีหลาเป็นน้อง อืมกิน ของเองอันแล้ว <laughs> โอ้ได้อีหลาเป็นนี่ดิผู้ อืมคุยช็อกโกแลต
ตอนนี้ค่ะมาฮอด มุกดาหารแล้วพี่น้อง มันเป็นซองเลนบ่เนี่ยนี่ บ่เด้ ใส่อันนั้น โอ้จอดค้างคืนไว้นี่บ่จ๊ะ ที่เพิ่นไปล้างรถ ตอนนี้ค่ะมาฮอดมุกดาหารมารับ เอฟ ซี ไปเนาะ ข้างหลังทางบ่อนล้างรถพุ่นบ่โอ้พุ่นเด้ พุ่นเห็นบ่ฮิวโก้ <laughs> นี่ไงเออเขาผิดด่าน สร้างเลย โอ้จอดไว้นี่แม่ <laughs> รถยังบ่ได้ล้างเลย <laughs> ฮะ สวัสดีฮิวโก้ ถึกซื้อแล้วตัว สวัสดีจ้า <laughs> โคทาด้นบ่ ด้นบ่ โอ้ขอโทษหลายๆ <laughs> พอดีเอาเด็กหน่อยมานำพอดีให้ไปเป็นหมูฮิวโก้เอาแม่ไปใส่ซะ พี่อันนั้นไปใส่
เพิ่นสิได้มาไผสิได้ลงมา
เอาเพิ่นบ่ได้มาบ่ เอามาเท่านี้บ่
อันลูกสาวกับหลานมันเข้าห้าง
อ๋อ โอ้ยจุดสิ เดี๋ยวเพิ่นนะ
อ่ะเดี๋ยวสิไปซื้อโทรศัพท์เดี๋ยวนี้
จะสิไปคนเดียวบ่
มาเออมาบัดนี้ลูก ผ่านไปแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ เด็กๆก็เริ่มกระวนกระวายเที่ยวเขาในห้องน้ำกับกินกินแล้วก็เข้าห้องน้ำ อืมแต่ว่าบ่ค่อยดื้อไปได้ใครแน่เนาะ อ่ะ อ่ะไปสวัสดีเราก่อน
ไปเอาอีวันนางในกันเลย
เอ้ยสวัสดีเราก่อนมันหอนตีนกูละ
โอ้หอนวะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
อ้า
แดงอันจัดเครื่องเอานองละคนหานางไกลๆอันนี้มันจังบ่อันนั้น ไปนิ้วนางในนะข้ามมึงสินางนอกบ่หรือให้ข้ามนางนอกข้ามโดมานางนอกซะตรงไหน ตอนนี้พา คุณตาคุณยายมาไหว้พระก่อนพี่น้องอยู่ที่วัดธาตุอีหัง แต่ว่าบรรยากาศก็สิฮ้อนๆแหน่จักหน่อย นี่อีหล่ะ โอ้ยอย่าหายได้ป่าบ่พาไปขี่ยนต์ได้
ค่ะมาฮอดฝั่งลาวก็พาเข้าวัดเลยพี่น้อง พาเพิ่นมาแวะไหว้ธาตุอีหังถ้ามาสะหวันนะเขตแล้วบ่มาฮอดวัดพระธาตุอีหังก็ถือว่ามายังบ่ฮอดสะหวันนะเขตนั่นเอง พระธาตุอีหังก็เป็นพระธาตุที่คู่บ้านคู่เมืองของแขวงสะหวันนะเขต แล้วก็จะมีประเพณีงานบุญประจำปีทุกๆปีเลยก็คือเดือน สิบสองเพ็งซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว มาฮอดตอนนี้ก็พอดีเป็นตอนเที่ยงเที่ยงแล้วก็แสงแดดกำลังแรงพอดีเลย
ที่มาแต่ทางไกลหรือทางไกลถ้าบ่มีธูปให้บูชาเอาธูปอยู่ที่เต็นท์ขาวๆด้านเหนือ ถ้าหากได้ธูปไต้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็ให้หัวหน้าหัวตามมาขอพรนำยาพอปรมมาธาตุอีหังเจ้า
ว้าพอดีเสริงแซงอีหลีเนาะ
หลังจากเสร็จสิ้นในการขอพรแล้วก็ให้หัวหน้าหัวตามาผูกคอต่อแขนนำครูบาอาจารย์เสียงโศกเสียงซีเสียงผา
ว้า บรรยากาศร้อนๆ
เวลาไปที่สถานที่สวยๆหรือว่าไปตามสถานที่ท่องเที่ยว เอฟ ซี ที่ถ่ายรูปได้ไปล้างรูปอยู่บ่พี่น้องเวลาถ่ายอยู่ในโทรศัพท์ ซึ่งที่มันก็ถ่ายไว้หลายถ่ายมาตลอดแต่ว่าบ่เคยล้าง อันที่ได้เบิ่งแท้ๆก็คือเป็นรูปที่ถ่ายไว้ตามงานต่างๆ แล้วก็ในตอนนี้ก็พี่ชุมพรเพิ่นก็ต้องการถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เพิ่นก็เลยเอาใบหนึ่งแล้วทิพย์ก็เอาใบหนึ่งเอาไว้เป็นที่ระลึก ภาพที่เราถ่ายก็บ่รู้ว่าสิได้ไปล้างในตอนใดนะพี่น้องส่วนหลายก็สิได้เบิ่งรูปที่ว่าล้างมาเรียบร้อยแล้ว
เขาบ่มีใด คันสถานมันก็เป็นของเขาที่เองเขาบ่มีใดทับใจกันแล้วมา
ไปหนึ่งเป็นช่องเนาะ
มาอีกแล้วแต่แฟนสักข้าบุญละบ่มีแม่ออกเลี้ยงนคร มาจากบ้าน สวรรณเขตเท่านี้เนาะสาธุตาฟันสีปัจจัยสองโนหวังคือว่าผู้ใช้สั่งยาสุมีมาตอง
ตอนนี้ก็คือ มาถ่ายอยู่ห่มพี่ก่อนยาย
ขอให้เงินทองหล่นเหลือถุงหล่นไหลความเจ็บไข้บ่ให้ไกลห่างเว้นเว้นต้องอย่าได้มี
พา เพิ่นมาวัดเนาะแล้วก็ มาไหว้ธาตุไปซื้อดอกไม้เด้อลุงไปไหว้ดอกไม้มา
บุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นสัทธาแก้วบัวทองห้องหนังให้สำเร็จความหวังดังมาโนนึกไว้ใจตามปรารถนา
มาบูชาธาตุเนาะ ตอนนี้เอื้อทิพย์ก็กำลังไป บูชาเอาดอก
ด้วยเดชะคุณแห่งพระรัตนตรัยจงกำจัดโพยภัยให้ห่างไกลไร้เว้น
เพิ่นยังไปบูชา เพิ่นแช่ไว้เด้มันอากาศร้อนเนี่ยมันเหี่ยว
เว้นภัยให้ศัตรูมารอย่ามาเบียดอย่าได้ถึง
มาฮอดวัดประมาณตอนเที่ยงพี่น้องแดดก็สิร้อนๆแหน่เนาะ ตอนนี้แดดร้อนแรงแต่ว่าไคแต่ว่าเพิ่นก็มี ร่มให้เนาะ เราก็มานั่งท่าอยู่นี่ มาฮอดมาถึงแล้วก็มาขอพรเนาะ ผู้ใดมาก็ต้องได้มาแวะขอพรก่อน เดินทางพี่น้อง เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของ ลาวเนาะของเมืองสะหวันนะเขตพระธาตุอิงหัง ฮะ
หลังจากที่ไหว้พระหรือว่าไหว้พระธาตุเรียบร้อยแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ทำบุญหลังจากนั้นก็พากันเดินทางออกไปเลยเพราะว่าอากาศมันร้อน ที่จริงหั้นมันบ่ได้ร้อนเดะพี่น้องแต่ละมื้อหั้นมันหากะสิมาร้อนสองมื้อนี้ แต่ว่าถ้าถามว่าฝนตกบ่อยู่ทางบ้านทิพย์บ่ตกเลยพี่น้องสองพันยี่สิบห้านี้ยังบ่ตกเลย และตอนนี้น้ำใช้ที่บ้านเราก็คือเก่าพี่น้องยังบ่ทันได้มีเทื่อ บ่อที่เคยใช้ที่เคยมีหั้นเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่มีคือเก่าก็ยังใช้น้ำเค็มอยู่
จวน ตอนนี้มานั่งกินข้าวกับพี่น้องมากินปิ้งไก่เซโน
เมื่อกี้ไปไหว้ถาดมาฮ้อนฮ้อนพี่น้องตอนนี้พาพามากินปิ้งไก่ลาดเซโน่ห้านที่ซื้อไปฝากคุณพ่อชาชัยอยู่กรุงเทพเลย ไงฮิวโก้แซ่บอยู่ว่าฮิวโก้มาเด้อพี่น้องกินข้าวแซ่บจิอืม <laughs> ปิ้งไก่ลาดเด้เนี่ยนะแซ่บอยู่บ่ไอ้หมูแซ่บอยู่เนาะแซ่บบ่ล่ะ <laughs> อืมอ่าเนี่ยปิ้งชิ้นแห้งเบิ่งซี่มึงดูชิ้นแห้งทางฝั่งลาวเป็นจังได <laughs>
คันคันบ่มาช่วงนี้บ่ได้มาเลยนะปีหน้าพุ่นล่ะ
ได้บ่นัดใส่ศพ บ่
แต่ว่าเดือนหน้างัวเริ่มทยอยออกลูก
โอ
ไป้ไสบ่ได้เลยบัดนี้
ไปใช้บ่ได้เลยเนาะเอา
ปีหน้าพุ่นล่ะ
โอ้จะว่าเพิ่นบ่กินเผ็ดบ่เจ้าเอาเอาแบ่งตัวนั้นมาเนาะ
ปีหน้าเป็นเดือนกุมภาพันธ์เด้
แม่น
โอ้โอ้โอ้
กูจำม่ำนี่แหละ
มันไหลลงหายใจลูกโอ้ยมันไหลลง
ตัวนี้โตเผ็ดแบ่งตัวบ่เผ็ดไปให้คุณยายอันนี้บ่เผ็ดบ่เจ้าก็เผ็ดคือกัน
อืมแซ่บบ่
แซ่บอยู่บ่
กินกิน
โอ้
กินงัวบ่
แม่นลาสั่งข้าวแน่ล่ะฮะบ่ทางผีมืดเลย ฮะบ่กินรสเอาเอาซองแอบ
ตอนนี้มาฮอดที่พักแล้วเนาะ เป็นหม้องเก่าที่แขกมาแต่ละเทื่อเราก็สิพามาพักอยู่นี่เนาะ เพราะว่าเป็นเขตที่ไกลร้านค้าแล้วก็เป็นเขตในเมืองแหน่ เพิ่นก็จั่งสิสะดวกสบายเนาะ นอนนอนเป็นได้บ่ครับนั่งข้างนอก เย็นสบาย
หากะสิออก
<laughs> เป็นไดขี่รถไว
การบ่อือบ่อมอยู่นี่
<laughs> เพิ่นแล่นรถไวเนาะแล้วก็อากาศมันร้อน
ไว้แล้วก็ไปเบรกเธอเดียวห้วยโอ้ยโอ้ยตะคริวกินข้าวตีบ่ได้ตินะ
บ่นะเพิ่นลงไปพักผ่อนเนาะ ตอนค่ำๆจังสิคอยมาหาเพิ่นมากินข้าวเนาะตอนนี้ให้เพิ่นพักผ่อนมาก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นนั่งรถมาตั้งแต่ตีตีห้าพุ่นเนาะตีห้าเนาะออกมาขนของลงเนาะซ่องจ้องไว้สองห้องเป็นเตียงเดียวคืนละประมาณร้อยห้าสิบบาทเนาะเป็นห้องแอร์
ที่จริงมื้อนี้หั้นทิพย์แพลนว่าสิไปรับ เอฟ ซี หลังจากนั้นก็มาธาตุอีหัง แล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงอยู่ที่ปิ้งไก่เซนู หลังจากนั้นก็สิพาไปบ้านบุญมา พาไปเบิ่งดงลิง แล้วก็ไปหอไต้ แล้วก็มาอ่างเก็บน้ำหรือว่าซุย หลังจากนั้นจึงมาบ้าน แต่ว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนนะพี่น้องมื้อนี้ ไปฮอดพระธาตุอีหังก็ตอนเที่ยงแล้วเนาะ ที่ไปหาเพิ่นทรายแล้วเพื่อสิข้ามมา มื้อนี้ก็รถหลายในด่านหั้นนะ หลังจากข้ามมาได้ก็เลยได้ไปแต่ธาตุอีหังแล้วก็ไปกินข้าว กินข้าวแล้วก็ยิงยาวมาฮอดบ้านทิพย์เลย ก็บ่ได้ไปตามที่แพลนไว้ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อน ร้อนแรงเลย ร้อนแท้ๆเลยพี่น้อง น่าจะประมาณสักสามสิบเจ็ด สามสิบแปดองศานี่แหละความร้อนนั่นนะ หลังจากนั้นก็มาฮอดบ้าน ทิพย์ก็พาเพิ่นไปเข้าที่พักพักผ่อนก่อน <coughs> แล้วก็ตอนค่ำทิพย์ก็ไปหาเพิ่นมากินข้าว แต่ลืมถ่ายบรรยากาศพี่น้อง หาก็คิดสวดว่าเอ้าสิตัดคลิป เอาคลิปมาเบิ่งแตว ลืมถ่ายบรรยากาศตอน เอฟ ซี มาในบ้าน บรรยากาศช่วงค่ำช่วงกินข้าวช่วงเลาะสวนนะ ลืมไปเลยเด้อพี่น้อง ลืมไปว่า <coughs> ตัวเองเป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็ปกติสิถ่ายคลิปแม่นบ่ ลืม ลืมสนิทเลย <laughs> มีแต่ว่าตอนรับ เอฟ ซี จั่งใดให้มันดีที่สุดอิหยังหั้นนะพี่น้อง ย้านเพิ่นมาแล้วสิแบบกินอาหารได้บ่ แบบธรรมชาติบ้านเราแบบนี้อะ เพิ่นรู้สึกอิหยังจั่งใดหั้นนะพี่น้อง <laughs> เลยลืมหัวถ่ายคลิปพู้นน่ะ ตายทิพย์ก็ได้ <laughs> กะถือว่ามื้อนี้ เอฟ ซี ได้มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นจึงจะถ่ายคลิปมาให้เบิ่งว่าสิพา เอฟ ซี ไปเที่ยวไสแหน่ <laughs> สำหรับมื้อนี้หั้นบรรยากาศช่วงเพิ่นมาบ้านนะ ลืม ลืมแท้ลืมว่าพี่น้อง บัดสิลืม แล้วก็บ่มีไผท้วงอีกเดะ แม่น้องนิวหรือว่าบัวคำก็บ่ได้ท้วง มื้อนี้ก็เฮ็ดแกงแกงปลาขอใหญ่ใส่ผักหวานป่าแล้วก็ใส่ไข่มดแดงแล้วก็มีตำแจ่วลวกผักนึ่งเห็ดหนึ่งหนึ่งผักหนึ่งเห็ดแล้วก็มีแหนมเนือง เอฟ ซี ซื้อแหนมเนืองมาฝากเพิ่นรู้ว่าที่บ่มักแหนมเนืองเนาะ <laughs> เพิ่นก็ถือมาก็พอดีว่าได้มากินโอ้ยกินแท้กินว่าพี่น้องคนมันมักเนาะ กะมื้อนี้ก็ถือว่าได้นำหรือว่าได้ไปหับ เอฟ ซี มาฮอดเรือนเทิงซานแหละพี่น้องสำหรับคลิปต่อไปว่าสิพาเพิ่นไปเที่ยวไสแหน่ก็ต้องเบิ่งตอนต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี